มังกรคะนองน้ำ สิ่งมีชีวิตที่ตระกูลชางเลี้ยงไว้ ระดับความแข็งแกร่ง ปราณก่อนกำเนิดระยะแรกเริ่ม พวกเจ้าตระกูลชางเลี้ยงสิ่งนี้โดยไม่มีรั้วกั้นแม้แต่น้อย มันจะสบายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย หรือจะบอกว่ามังกรตัวนี้ถูกเลี้ยงมาหลายร้อยปีแล้ว ตอนนี้มีนิสัยว่านอนสอนง่ายไม่ทำร้ายผู้อื่นอย่างนั้นสิ ดุร้ายกัดในเรื่องรัดเหยื่อ แม่เจ้าโวย สิ้นอายุขัยแล้ว นายน้อย นายน้อยซื่อกำลังจะถูกมังกรคะนองน้ำกินไปแล้ว บัดซบ เรายังมีจี้ฉืออยู่แบบนี้จะว่ายหนีมังกรได้ยังไง ระดับความแข็งแกร่งปรับปรุงลมปราณระดับสาม ขยะแบบไร้สารเจือปน เจ้ารีบขึ้นฝั่งไป ข้าจะถ่วงเวลามันเอาไว้ เดี๋ยวนะ บุตรชายแห่งเทพตัวโตๆเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว ข้าอยู่นี่ แม่เจ้า เจ้าว่ายน้ำขึ้นไปบนฝั่งตั้งแต่เมื่อใดกัน ฟื้นแล้วก็ส่งเสียงบ้างเซ่ จับไว้ แบบนี้ก็ยังชั่ว ถือว่าเจ้ายังมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่บ้าง เฮ้อ ครั้งนี้ถือว่ารอดแล้วเรา เดี๋ยวนะ เขาจะใจดีขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะ จากประสบการณ์ที่สั่งสมมาของเรา ทุกครั้งที่จี้ฉือยื่นมือให้กับเรา ท้ายที่สุดแล้ว เขาจะลากเราลงไปสู่ห้วงแห่งความตายในที่สุด คงไม่ใช่ว่าครั้งนี้เองก็ อะ จี้ฉือ ไอ้เจ้าสารเลว ไม่ได้ใจดีจริงๆด้วย อ๋อ อ๋อ ไอ้สารเลว ต่อให้ตายไปเป็นผี ข้าก็จะไม่ปล่อยเจ้าไป ครั้งนี้ ซูวี่ต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ต่อให้น่าสนใจแค่ไหน สุดท้ายก็มีอันตรายซ่อนอยู่ดี หากเขารู้ว่าตัวเองเกือบต้องตายด้วยมือของเรา คงไม่มีอะไรรับประกันได้ว่า เขาจะไม่กลับมาแก้แค้น อย่างไร การถอนรากถอนโคนก็เป็นวิธีที่เหมาะที่สุดแล้ว ยังสามารถโยนความผิดให้กับชางหานได้อีกด้วย เออ จี้ฉือ อย่าเพิ่งรีบไปสิ เจ้าผลักข้าให้มังกรคะนองน้ำสบายใจหายห่วงหรือยัง ที่ข้าไม่ได้อยู่ในท้องมังกรน่ะ นายน้อยสื่อพูดอะไรน่ะ เมื่อครู่ข้ากลัวเลยไม่ได้จับมือไว้แน่นและกำลังจะไปตามคนมาช่วย ไม่คิดเลยว่านายน้อยซือจะหนีรอดมาได้ด้วยตัวเองช่างโชคดียิ่งนัก เขารอดมาได้ยังไง ถ้าอย่างนั้น ข้าก็เข้าใจเจ้าผิดสินะจี้ฉือที่รัก เจ้านี่ช่างรักข้าเหลือล้นเหลือเกิน ไอ้เจ้าจี้ฉือสารเลวแสดงเก่งจริงๆ ทำไมมังกรคะนองน้ำไม่บดขยี้เขาให้ตายไปซะ ผ่านมาตั้งหลายชาติ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโหดร้ายกับเรา บรรยากาศแบบนี้มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆ หากเป็นไปได้ อยากจะฆ่าเขาให้ตายตายไปซะ แม้จะฆ่าเขาไม่ตายอย่างน้อยก็ให้เขาทรมานก็ยังดี เจ้าลูกเลว โป๊ะ โอ๊ะโอ้ย บอกว่าอย่าก่อปัญหาทำไมไม่รู้จักฟังซะบ้าง พ่อของซือวี่ เทพกระบี่แห่งโลกแห่งแสงกระจก ซางเช่ เจ้าตระกูล ท่านพ่อ ชาติที่แล้วแม้ว่าเราจะลงเอยด้วยการกลายเป็นหนูข้างถนน และถูกทุกคนตะโกนด่าว่าทุบตี แต่ท่านพ่อและท่านพี่ก็ยังยืนหยัดเคียงข้างเราอย่างไม่ท้อถอยและไม่ทอดทิ้งเรา ก่อนมาเกิดชาตินี้ ท่านพ่อก็โดนซุ่มโจมตีเพราะเรา ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไรบ้าง ดูจากตอนนี้แล้ว รูปลักษณ์ที่ร่าเริงของชายชราคนนี้มันช่างหล่อเหลาเอาการจริงๆ สมแล้วกับเป็นท่านพ่อของเรา เจ้าลูกโง่ ปราณเทพกระบี่ป้องกันตัวที่ข้าให้เจ้ากลับใช้มันเพื่อแสดงความน่าเกรงขามเหรอ ถ้าไม่เจอกันแล้วตีเราทุกครั้งพ่อคงจะหล่อกว่านี้นะ ท่านพ่อ ครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของข้านะ ข้าน่ะถูกรังแกต่างหากเล่า อะไรนะ ใครมันก็รังแกลูกชายของซือหนาน มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ เจ้าจี้ฉือ กลัวกับเขาเป็นด้วยเหรอเนี่ยฮะ แต่จะทำให้เขาลำบากตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เอาเป็นว่าเปลี่ยนแผนดีกว่าอย่างเช่นท่านพ่อ คนของตระกูลช้างผลักข้าลงไปในบ่อมังกร โชคดีที่ข้าเอาชีวิตรอดมาได้ไม่เช่นนั้นแล้ววันนี้คงไม่ได้เห็นหน้าท่านพ่อแล้วล่ะ คนของตระกูลซางอย่างนั้นเหรอ วิธีการนำภัยพิบัติสู่ฝั่งบูรพาฟ้องผู้ปกครอง ชางเซ่ เจ้าต้องให้คำอธิบายเรื่องนี้กับข้า ไม่เช่นนั้นแล้ว ข้ากับเจ้าได้มีเรื่องกันแน่ ใจเย็นก่อนท่านเทพกระบี่ การแต่งงานระหว่างลูกสาวสุดที่รักของเรากับตระกูลซือกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ยามนี้จะทำให้ซือหนานโกรธไม่ได้ แต่ทั้งสองคน ที่อยู่ที่นี่ต่างก็เป็นศิษย์ของตระกูลชางทั้งนั้น และมังกรคะนองน้ำก็เป็นสัตว์ที่เราเลี้ยงเอาไว้ ต้องรีบดำเนินการจัดการเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด บะไม่แน่อาจมีเรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้นก็เป็นได้ พวกเขายังเป็นหนุ่มยังสาวจึงยังหลีกเลี่ยงอารมณ์โกรธไม่ได้เป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะประมาทในเรื่องการต่อสู้ นี่เจ้าจะบอกว่าลูกชายของข้าใส่ร้ายตระกูลช้างของเจ้าอย่างนั้นเหรอ ข้าข้าน้อยไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้น ดูถ้าหากไม่มีการทำให้เลือดตกยางออกเรื่องวันนี้ก็คงจะไม่จบ โชคยังดีที่ชางหานเป็นเพียงศิษย์สาขาระดับต่ำจี้ฉือเองพอโตมาความสามารถของเขาก็ปานกลาง ไม่มีความสำคัญกับตระกูลช้างมากนัก หากการฆ่าพวกเขาสามารถบรรเทาความโกรธของซือหนานได้ก็ถือว่าคุ้ม ข้าน้อยหมายความว่าหากคนของตระกูลช้างมีเจตนาทำร้ายคุณชายจริงๆข้าน้อยจะลงโทษผู้ที่กระทำผิดอย่างหนัก <laughs> ต้องแบบนี้สิ พวกเจ้าสองคน ใครเป็นคนผลักนายน้อยซือ เดินออกมา ไม่เช่นนั้นข้าจะไม่เมตตาใดๆทั้งสิ้น จี้ฉือเป็นคนผลักนายน้อยซือตกน้ำข้าเห็นกับตา นายน้อยซือ นายน้อยซือพูดอะไรบ้างสิ ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของจี้ฉือใช่หรือไม่ เป็นเช่นนี้เหรอ เออเออ นี่เขากำลังจะกล่าวหาว่าเราทำร้ายเขาอย่างนั้นแหละ เป็นฝีมือเขาชางหานเป็นคนผลักข้าตกน้ำ เอ๊ะ ข้าข้าเหรอ ชางหาน เหตุใดเจ้าจึงทำร้ายใส่ร้ายลูกชายของข้า ไม่ใช่นะขอรับท่านเทพกระบี่ ซือวี่พูดจาไร้สาระ เขาเป็นคนอยากตายและกระโดดลงบ่อไปเอง เจ้าเกือบจะฆ่าลูกชายของข้าแล้วยังกล้าใส่ร้ายเขาอีกเหรอ ไม่ไม่ใช่นะขอรับ ชางหาน เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วยังไม่รีบยอมรับผิดอีก ท่านเจ้าตระกูล ท่านเทพกระบี่โปรดเชื่อข้าด้วย ต่อให้มีความผิดสักสิบหน ข้าก็ไม่กล้าทำร้ายนายน้อยซือ ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผล ชางหานข้าผิดหวังในตัวเจ้าเหลือเกิน กล้าทำไม่กล้ารับแล้วยังโยนความผิดให้ผู้อื่นเจ้ายังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า ท่านท่าน ข้าไม่ได้ทำทำไมจะต้องยอมรับด้วยล่ะอีกอย่างข้าไม่ได้มีความแค้นอะไรกับท่านมีเหตุผลอะไรต้องผลักท่านด้วย เดาว่าเจ้าคงจะอิจฉารูปร่างหน้าตาและพรสวรรค์ของข้าที่เหนือกว่าเจ้ามาก ความงามไร้เทียมทานสมองกลวงเป็นที่รู้จักของคนไร้ประโยชน์ เฮ้อ ความเกลียดของจี้ฉือลดลงแล้ว หรือว่า เขาจะชอบแบบนี้ ความรักของคนโง่หมกมุ่น คลั่งไคล้ความรัก หมาป่าที่ไร้เดียงสายั่วยุตัวเอกที่ชั่วร้าย